มาทำแหวนลูกปัดดอกเดซี่กันดีกว่าค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนเนาะวันนี้เราจะร้อยลูกปัดค่ะ เป็นลูกปัดจีนไซส์ S นะคะ ลงไปก่อนเลย เจ็ด เม็ดนะคะ สีที่จะเป็นกลีบดอกนะคะ ตัดเอ็นค่ะ ประมาณสักครึ่งเซน เอ่อครึ่งเมตรเนาะ ห้าสิบ เซนนะคะ แล้วก็ร้อยลูกปัดในไซส์ขนาดที่ใหญ่กว่านะคะ วันนี้จะใช้เป็นไซส์ M นะคะ ลงไปใน เอ็น สอง เส้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะพลิกตัว เอ็น ค่ะ กลับมาเนาะ แล้วก็จะแยกค่ะ เราจะเว้นไม่เอาเม็ดตรงกลางนะคะ แล้วก็ ร้อยย้อนกลับไปที่สามเม็ดด้านข้าง เข้าใจไหมคะ คือพลิกกลับมาแล้วเราจะร้อยย้อนกลับไปแค่สาม สามข้าง ข้างละสามนะคะ แต่เม็ดที่อยู่ตรงกลางเราจะไม่เอานะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่ลูกปัดเพิ่มลงไปอีกหนึ่งเม็ดค่ะ อ่า ลูกปัดจีนนะที่เป็นไซส์กลางเป็นกลีบนะคะ แล้วก็ไขว้ค่ะ เสร็จแล้วก็ ดึงเลย นี่ก็จะได้แล้วค่ะดอกแรกนะคะ เสร็จแล้วเราจะทำขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการทำกลีบ อ่ะ เมื่อกี้เป็นดอกเนาะ คราวนี้เราจะทำช่วงใบของน้องนะคะ ในการต่อ เขาเรียกว่าต่อดอกนะคะ ใส่ลูกปัดสีเขียวนะคะ ลงไปเป็นสีใบของใบดอกไม้นะ ข้างละเม็ด แล้วก็สีขาวหนึ่งเม็ด แล้วก็สานกันตรงเม็ดสีขาวนะคะ แล้วก็ดึงเข้าไปเลยค่ะ ให้ได้อีกหนึ่งดอก นี่เรากำลังจะขึ้นดอกที่สองนะคะ เมื่อกี้เราทำดอกแรกไปแล้วนะ นี่จะเป็นขั้นตอนของดอกดอกที่สองแล้วนะคะ วิธีการทำดอกที่สองก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่ลูกปัดสีขาวนะคะ ข้างละสามเม็ด อ่า ข้างละสามเม็ดจ้า เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่เม็ดที่ใหญ่กว่าที่จะไปไว้ตรงกลางนะคะ อ่ะ คราวนี้เราใส่ลงไปสองเส้นเลยค่ะ ไม่ได้ส่วนนะ ใส่ร้อยลงไปในทางเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับค่ะ พลิกลูกปัดกลับมา อ่า เสร็จแล้วก็ฉีก ฉีก เห็นไหมคะ เราจะไม่เอาเส้นสุดท้ายนะคะ แล้วเราก็ร้อยย้อนกลับไปค่ะ ตรงเอ็นทั้งสองข้างนะ เห็นไหมคะ อ่า ข้างละ ข้างขวาก็ไปขวา ซ้ายก็ไปซ้ายนะคะ ร้อยย้อนเก็บตรงข้างดอกอะค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ลูกปัด ลงไปอีกหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ไขว้แค่นี้เราก็จะได้แล้วสองดอกสวยๆนะคะ เราจะทำซ้ำขั้นตอนนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ความยาวที่เราต้องการนะคะ ซึ่งพอทำเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สลับดอก สลับเกสรของดอกก็ได้นะคะ วิธีการจบนะคะ คือเราจะใช้ลูกปัดสีเขียวนะคะ ในการเป็นดอกที่จะต่อนะคะ แล้วเราจะมาร้อยเก็บตรงเม็ดแรกค่ะ เม็ดเดียวนะ เอาเอ็นข้างซ้ายค่ะ ร้อยไปเก็บตรงเม็ดแรก แล้วก็เราจะมาสานตรงเม็ดสีเขียว ลูกปัดเม็ดสีเขียวนะคะ อ่า อันนี้มันค่อนข้างรู้สึกว่าเม็ดนี้มันจะรูไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องเปลี่ยนเม็ดนะคะ แล้วก็ อ่า แล้วเราก็จะมาไขว้กันเลยค่ะ ไขว้ตรงเม็ดสีเขียวเม็ดนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะวน อ่า วันนี้เราจะไม่ได้มัดนะคะ เพราะว่า อ่า จะ จะสอนเทคนิคอีกเทคนิคนึงว่าถ้าเราไม่มัดจะทำยังไงนะคะ คราวนี้นะคะเราก็จะเอาเอ็นนะคะ วนไปตรงกลีบดอกตรงลูกปัดนะคะ เห็นไหมคะ ร้อยไปให้เอ็นนะคะ เขาไปอยู่ใกล้กัน เหมือนแบบว่าคล้ายๆกับขั้นตอนเดิมนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเอ็นค่ะ ให้เขาไปอยู่แบบไขว้กันให้ได้เลยนะคะ เหมือนให้น้องมาจบอยู่ตรงขั้นตอนเดียวกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการที่เมย์จะจบดอกนี้นะคะ จ-จบตัวนี้นะคะ ตัดค่ะให้เหลือประมาณสองเซน สองมิลนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเมย์ก็เอาไฟแช็กเผาเลยค่ะ เอ็นเขาจะมีความแบบละลายได้อะค่ะ อ่า นี่เลย แค่นี้นะคะ นี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงที่เราไม่จำเป็นต้องมัดนะคะ แค่นี้เราก็จะได้ละค่ะดอกแหวนดอกไม้เป็นแหวนดอกเดซี่น่ารักน่ารักนะคะ สามารถทำเป็นชุดกันได้นะคะ ซีรีส์นี้นะคะ เมย์จะมีทั้งสร้อยคอสร้อยแขนแล้วก็แหวนนะคะ ลูกค้าสามารถดูคลิปที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยนะคะ และแบบนี้เลยมีสร้อยคอด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นสร้อยแขนน่ารักน่ารักแบบนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องพลาดชมคลิปดีๆแบบนี้ที่เมย์จะมีอัปเดตในทุกๆวันค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่นะคะกับเมย์เมซินีที่กันทาค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์ กด subscribe ให้กับแม่หนูด้วยนะคะ
ลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ยครับ